กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูกันเรื่องของการตั้งนะจะแนวคิดที่จะตั้งจังหวัดบัวใหญ่นะคะเป็นอำเภอหนึ่งนะคะที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็กำลังที่จะมีแนวคิดตั้งขึ้นมาเป็นจังหวัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นข้อเรียกร้องของชาวบ้านกว่า 1,000 คนนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องขอให้ทางรัฐบาลนั้นพิจารณายกฐานะ 8 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ประกอบไปด้วยอำเภอบัวใหญ่อำเภอคงอำเภอประทายอำเภอโนนแดงอำเภอบ้านเลื่อมอำเภอแก้งสนามนางอำเภอศรีดาแล้วก็อำเภอบัวลายให้แยกตัวออกมาจากจังหวัดนครราชสีมาตั้งเป็นจังหวัดใหม่เลยนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ
จังหวัดบัวใหญ่เป็นข้อเรียกร้องของชาวบ้านแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าการจะตั้งเป็นจังหวัดใหม่ได้นั้นคงต้องมีการไปสอบถามความคิดเห็นแล้วก็รับฟังเสียงของประชาชนทุกภาคส่วนก่อนว่าเห็นด้วยหรือไม่เพราะว่าการ
ค่ะ ค่ะ
แยกตัว จัดตั้งเป็นจังหวัดใหม่นั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็คงจะต้องไปดูใน หลายๆมิติคุณนยา
ใช่ค่ะต้องดูหลายๆอย่างเลยนะคะเพราะว่าทั้งเรื่องของภูมิศาสตร์ด้วยประวัติศาสตร์ศักยภาพความพร้อมด้วยนะคะซึ่งต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการไม่เห็นด้วยมองไปถึงขั้นว่าเอ๊ะจะทำให้หลานยะโมเพราะว่าคนโคราชเนี่ยถือเป็นหลานยะโมนะคะที่อาจจะต้องไปแยกออกจากกันหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องไปฟังกันอีกทีก็ต้องรับฟังเสียงของผู้ที่เรียกร้องด้วยว่ามีเหตุใดบ้างมาสนับสนุนข้อเรียกร้องนี้ซึ่งก็กำลังให้เจ้าหน้าที่นะคะที่เกี่ยวข้องตรวจสอบดูก่อน โดยส่วนตัวท่านผู้ว่าวินัยเนี่ยก็บอกว่าการเคลื่อนไหวนี้ก็มีมานานแต่ว่าทุกครั้งก็ล้มเหลวเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังอยากให้อยู่กับจังหวัดนครราชสีมาไม่อยากให้แยกหลานยะโมออกจากกันนะคะ
ค่ะทางด้านความเห็นของสสในพื้นที่นะคะอยู่ทางพรรคเพื่อไทยด้วยก็บอกว่าจริงๆแล้วความเคลื่อนไหวในการเรียกร้องเรื่องนี้เนี่ยมีมานานแล้วเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวหลักๆก็จะเป็นบรรดาพ่อค้าขหบดีซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากระบบการคมนาคมที่ไม่สะดวกนะคะแล้วก็ในอดีตเนี่ยทั้ง 8 อำเภอที่ว่านี้ก็เคยเป็นอำเภอเดียวกันมาก่อนคืออำเภอบัวใหญ่แต่ว่าตั้งแต่ปี 2490 เป็นต้นมานะคะก็มีการแตกเป็นอำเภอต่างๆอีก 7 อำเภอจึงทำให้หลายคนรู้สึกว่าหากได้นำเอา 7 อำเภอที่แยกตัวออกจากอำเภอบัวใหญ่มารวมกันก็จะสามารถยกฐานะเป็นจังหวัดได้หากดูจากภูมิศาสตร์แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าไปถามคนส่วนใหญ่แล้วความรู้สึกลึกๆนะคะก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานย่าโมแล้วก็ไม่อยากที่จะแยกตัวออกเป็นจังหวัดอื่นซึ่งในแง่ประวัติศาสตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะที่จะต้องรับฟังแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากค่ะ
ค่ะเพราะว่าฐานะของสสในพื้นที่เนี่ยคุณโกศลบอกว่าก็ต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นหลักนะคะแต่ก็ยินดีและก็จะสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่เห็นตรงกันนะคะส่วนที่ว่าหลังจากนี้จะทำอย่างไรเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเสนอร่างพรบตั้งจังหวัดบัวใหญ่มาตั้งแต่ปี 2537 โอ้เป็น10 ปีแล้วนะคะต่อมาคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2555 มาแล้วด้วย แต่ว่าเนื่องจากเรื่องนี้นะคะเป็นพรบทางด้านการเงินก็เลยส่งเรื่องไปให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนาม ซึ่งการที่จะลงนามนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากกระทรวงมหาดไทยและสำนักงบประมาณแผ่นดินก่อน ส่วน ในส่วนของสสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ก็จะไปคุยกันอีกทีว่าต้องคุยกับเพื่อนๆสสในภาคอีสานด้วยว่ามีความคิดเห็นอย่างไร
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะคุณนยาเพราะว่าทางท่านผู้ว่าเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ทุกภาคส่วนก่อนนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยากที่จะแยกหรือว่ายังอยากที่จะขึ้นอยู่กับทางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะรู้สึกก็
ค่ะ
จะเป็นทางผ่าน
เป็นประตูสู่อีสานค่ะ
ใช่เป็นประตูสู่อีสานแล้วก็สามารถเดินทางต่อไปได้หลายๆจังหวัดเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีความเจริญ
ใช่ค่ะ
มากเหมือนกันนะคะในจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าถ้าเป็นที่อำเภอบัวใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถ้าถามถึงศักยภาพในการตั้งเป็นจังหวัด ก็ได้นะในระดับหนึ่ง
ถ้าต้องไปดูทั้งศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
ภูมิศาสตร์นะฮะประวัติศาสตร์ศักยภาพทุกๆด้านเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีนะฮะใน8อำเภอที่บอกมาทั้งหมดคำว่าเสียงส่วนใหญ่เนี่ยเขาคงหมายถึง
ค่ะ ค่ะ
ในคนในจังหวัดในอำเภออื่นๆของจังหวัดนครราชสีมาด้วยแหละ
ค่ะแต่ประเด็นหลักๆเลยนะคะก็น่าจะเป็นประวัติศาสตร์นี่แหละนะคะที่มีความเป็นมายาวนานเหมือนกันจังหวัดนครราชสีมานะคะใครเคยไปเนี่ยก็จะต้องไป
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กราบ สักการะนะคะย่าโมใช่
ไม่งั้นไปไม่ถึงถิ่นนะคะ ค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นลูกหลานย่าโมเหมือนกันในส่วนของคนในอำเภอต่างๆในจังหวัดนั่นแหละการจะแยกไปเนี่ยมันคือความรู้สึกของคนไง
มันเป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ก็พยายามจะติดต่อท่านผู้ว่าวินัยบัวประดิษฐ์นะคะซึ่งท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ฟันธงเผลอๆท่านก็บอกว่าอาจจะต้องชะลอการตั้งจังหวัดบัวใหญ่ไปก่อนด้วยซ้ำเพื่อศึกษากันให้พร้อมกว่านี้ท่านผู้ว่าเองน่าจะติดภารกิจนะคะเลยทำให้ไม่ได้มาชี้แจงผ่านทางรายการของเราด้วยนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะจากเรื่องของการขอขึ้นนะคะจัดตั้งจังหวัดใหม่ของทางจังหวัดบัวใหญ่เรามาดูใน เรื่องที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้คือเรื่องปัญหาของผักตบชวาที่ลอยอยู่เต็มแม่น้ำเจ้าพระยาสร้างปัญหาให้กับหลายจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดอุทัยธานีในแม่น้ำสแกกรังนะคะแล้วก็เรื่อยมาจนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะพื้นที่บริเวณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยผักตบชวาลอยเต็มแม่น้ำไปหมดเลยค่ะตั้งแต่สถานีขนส่งทางน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตำบลประตูชัยจนถึงหน้าวัดพนัญเชิงวรวิหารตำบลคลองสวนภูอำเภอพระนครศรีอยุธยาตอนนี้สร้างความเดือดร้อนนะคะให้กับหลายๆภาคส่วนทั้งเรือบรรทุกสินค้าเรือโดยสารแล้วก็
ค่ะ
แม้กระทั่งเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กที่สัญจรไปมานะคะตอนนี้ไม่มีเรือท่องเที่ยวสัญจรไปมาแล้วค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเจอปัญหาหนักสุดเลยนะคะสำหรับเรือท่องเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็โอ้โหกระทบไปถึงพระภิกษุที่ท่าน ออกบิณฑบาตในช่วงเช้าต้องพายเรือกันไปแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พายไม่ได้เลยนะคะว่ามองไม่เห็นน้ำเลยเดี๋ยวเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กันกับหัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานและกำจัดผักตบชวาโดยตรงเลยนะคะจากกรมเจ้าท่าค่ะคุณปรีดานันท์ลักษณ์ทิติธรรมค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะ
หัวหน้าปรีดานันท์คะในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้มีแผนที่จะเข้าไปกำจัดผักตบชวาแล้วหรือยังคะ
คือตอนนี้นะฮะเรือกำจัดผักตบชวาของผมปฏิบัติงานอยู่ที่แม่น้ำน้อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือปริมาณผักตบชวาเนี่ยหนาแน่นจนเรือสัญจรไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในแม่น้ำน้อยเนี่ยทีนี้
อืม
ตามแผนผมมีไปดำเนินงานนะฮะแต่ในว่าเครื่องจักรเรามีน้อยครับ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องจักรเรามีปฏิบัติงานอยู่แม่น้ำท่าจีน1ชุดนะครับแล้วก็ตรงสุพรรณบุรีอีก1ชุดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเรามีอยู่3ชุดก็คือถ้าตรงนี้เบาบางก็จะไปทำงานที่ตรงแถวแถวแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ค่ะ
ก็มีแผนงานอยู่แล้วทุกปีนะครับผม
มีแผนงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมมีแผนงานอยู่แล้วครับ
ค่ะสักเมื่อไหร่คะ หัวหน้าคะ
คือ ก็
ตามแผนนะคะ
รอคือน่าจะประมาณไม่เกินเดือนนะฮะให้ตอนนี้เบาบางหน่อยแล้วก็จะออกไปทำงานนะเพราะตอนนี้มันสัญจรไม่ได้เลยครับแม่น้ำน้อยเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยหลายๆจุดค่อนข้างที่จะวิกฤตใช่ไหมคะปัญหาผักตบชวา
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับเพราะมันเป็นฤดูกาลของเขาฮะช่วงนี้ครับเป็นฤดูกาลของเขาแต่ปีนี้รู้สึกจะปัญหามากหน่อยฮะผ
ค่ะคือ ค่ะ
ค่ะที่กระทบ
ักตบชวามันโต
ที่กระทบ
ไวครับ
ค่ะที่กระทบมากสุดนี่เป็นเรือประเภทไหนเห็นบอกเรือท่องเที่ยวตอนนี้ก็หนักเหมือนกันทำอะไรไม่ได้เลย
ครับครับก็แต่ว่าทางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงแถวบริเวณนั้นนะฮะมันก็มีเรือขนส่งสินค้าอะไรเนี่ยก็จะพอช่วยจะผลักดันได้นะฮะ
อ๋อค่ะแล้ว
ตรงนั้นจะครับ
ค่ะแล้วจะสามารถกำจัดยังไงคะดูจากกรรมวิธีที่เอาไปคือตัดทำลายหรือว่าต้องห่อไปทิ้งไว้ที่อื่นยังไงคะ
ของเราเป็นเรือสายพานลำเลียงครับสายพานลำเลียงแล้วก็ส่งขึ้นฝั่งเลยครับส่งขึ้นฝั่งเลยแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
มีเรือคีบจากแม่น้ำเนี่ยส่งขึ้นฝั่งเช่นกันครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วเอาไปทำไมต่อคะเนี่ย
อืม
ก็ปล่อยให้ย่อยสลายไปเองโดยธรรมชาติครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่อื่น
ในแต่ละจุดเนี่ยการปฏิบัติงานเรา
ครับผม
ใช้เวลานานไหมคะแล้วก็มีความยากลำบากมากน้อยขนาดไหนค่ะหัวหน้า
ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของผักตบชวาครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นแม่น้ำน้อยเนี่ยตอนนี้ประมาณ10 กิโลนะฮะ
ค่ะ
โอ้โฮค่ะ
ความกว้างของแม่น้ำก็น่าอยู่ประมาณ50 เมตรฮะความ
ค่ะ
ค่ะ
ยาว10 กิโลเมตรครับ
ค่ะ
ก็ผักตบชวาก็เป็น
10 กิโลเมตรนี่คือเต็มไปด้วยผักตบชวาหมดเลยนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับหนาแน่นนะ
โอ้
เออ
หนาแน่น
และอย่างคาดการณ์ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการจัดเก็บหมดในส่วนของแม่น้ำน้อยเนี่ยค่ะ
ครับผม ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งฮะประมาณสักเดือนหนึ่งนั่นนะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ ฮะ
ค่ะต้องมีการเตือนไม่ให้
แต่ ก็คือก็
ผ่านเส้นทางงี้ไหมคะ
รณรงค์ให้ชาวบ้านเนี่ยอย่าปล่อยผักตบชวาออกมาครับ
อาค่ะ
ตาม ลำคลองเนี่ยน่าจะจัดเก็บก่อน
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าออกมาสู่แม่น้ำแล้วเนี่ยมันการกำจัดเนี่ยมันจะยากแล้วก็ผักตบชวาเนี่ยจะโตไวมากเลย
ค่ะ
ครับผม
เออคือมันเป็นฤดูกาลของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะในช่วง
ใช่ครับใช่ครับ
หน้าแล้งน้ำน้อยอย่างเงี้ยมันเจริญเติบโตไวเหรอคะ
ครับใช่ครับ เติบโตไวครับเติบโตไวครับ
อ๋อ
แล้วก็กรมเจ้าท่าเรามีแผนงานทุกปีนะครับในการบำรุงรักษาแต่ว่าพื้นที่เราเนี่ย
ค่ะ
ดูแลอยู่แม่น้ำสายหลักอยู่5 สายและลำคลองอีกนะครับ
ค่ะ
แม่น้ำสายหลักก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำน้อยแม่น้ำปราจีนครับผม
ค่ะ
5 สายแล้วก็
ห้าสายหลักนี่คือมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยไหมคะ
ครับจะมีปัญหาเหมือนกันนะแต่ว่าคนละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่
ค่ะ
ระยะเวลาเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่หนาแน่นเลยทั้งท่าจีนด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาแม่น้ำน้อยเนี่ยปีนี้จะรู้สึกจะวิกฤตหนักแล้วก็เจ้าพระยาก็เห็นกระจัดกระจายอยู่นะครับตอนนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะเจ้าพระยาก็แถวๆตำบลคลองสวนพลูทางอำเภอ
ตรงแถวป้อมเพชรนะฮะ
พระนครศรีอยุธยานะคะหน้าวัดค่ะ
ตรงป้อมเพชร
ค่ะ
ค่ะ อ่าเอ๊ะค่ะ
ครับผมแล้วเมื่อกี้ผมไปดูตรงแยกบางไทรก็ไม่มีละ
ค่ะ
ค่ะ
หลุดไปละแยกบางไทรสามแยกบางไทรตรงมันที่แม่น้ำน้อยมันจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม
เอ๊ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะหัวหน้าคะถ้าเกิดว่ากำจัดไปแล้ว1เดือนหลังจากนี้เนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วมันจะกลับมาอีกไหมคะผักตบชวาเนี่ยค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าเขาจะผลักดันออกมาจากทางคลองซอยหรือเปล่าครับอันนี้ถ้าเกิดเขาผลักดันออกมามันก็สู่แม่น้ำอีกเราก็ต้องเป็นปัญหาต่อการขนส่งทางน้ำอีกครับ
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
ตัวนี้เป็นปัญหา
ค่ะ ค่ะค่ะอ่ะก็มีคิวอยู่แล้วนะคะ
คือทุกวันนี้เราทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับเนี่ย
ค่ะ